มีหลายคนถามสมศรีนะ เวลาสมศรีทำขนมปังอะ ว่าเอาขนมปังไปนึ่งได้หรือเปล่า เพราะว่าบ่มีเตาอบ วันนี้สมศรีจะมาทำหื้อดูนะเจ้า อันนี้ใส่ยีสต์ลงไป แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเจ้า ทำต๋ามสูตรเลยนะ ใส่น้ำตาลแล้วแต่ความชอบ ใผชอบหวานก็ใส่หวาน ส่วนสมศรีบ่ค่อยชอบหวานเนาะ ขนมปังก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะตี๋หื้อมันเข้ากั๋นเจ้า ตี๋ไข่กับยีสต์หื้อมันละลาย น้ำตาลหื้อมันละลายเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปเจ้า ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะ ใส่แป้งแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เสร็จแล้วน้ำมันเอาไว้ใส่ทีหลังนะเจ้า อันนี้เฮาจะกวนหื้อมันเข้ากั๋นก่อน เดี๋ยวสูตรอยู่ใต้คลิป ใจ๊แป้งขนมปังเนาะ เสร็จแล้วเราจะนวดแป้ง นวดจ๋นมันบ่ติดมือเลยนะ อันนี้ใส่น้ำมันลงไปเจ้า ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะ นวดแป้งไปเรื่อยๆ นวดจ๋นกว่ามันบ่ติดมือปู้นน่ะ นี่สมศรีใจ๊สองมือนวดเลยเจ้า นวดไปเรื่อยๆ นะคะ พอนวดเสร็จแล้วก็ปิดแรปไว้ พักไว้ประมาณเกิ่งชั่วโมงนะเจ้า หันก่อ อันนี้ใจ๊อะหยังก่อนะ ไม้ใหม่ ไม้กิมบอใหม่ มันก็เลยสีมืดๆ เนาะ สมศรีมันได้ตั้งค่าเดี๋ยวก่ำลังทดลองอยู่เจ้า อันนี้แป้งมันฟูแล้วหันก่อ พอแป้งมันฟูแล้วเราก็จะมาใส่ ทำ อันนี้ใส่พิมพ์นะเจ้า เอาหม้อนึ่งตั้งน้ำไว้เลย เสร็จแล้วเฮาจะเอาขนมปัง วันนี้สมศรีจะบ่ทำแบบสวยงามนะ สมศรีจะทำก้อนใหญ่ๆ นั่นแหละ สมศรีใส่ลูกเกดลงไปนะเจ้า ใผอยากใส่หยังก็ใส่ได้เลย สมศรีจะทำเหมือนซาลาเปา ซาลาเปาก้อนใหญ่นี่แหละ <laughs> เอาแบบง่ายๆ สไตล์สมศรีเนาะ อันนี้จะมาทำหื้อดูเนาะ ใผจะทำเป๋นรูปทรงไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็เอาแรปปิดเนาะ ก่อนตี้จะเอาใส่พิมพ์น่ะ เฮาต้องเอาน้ำมันทาก่อนนะเจ้า ทาน้ำมันตรงพิมพ์ก่อน เสร็จแล้วขนมปังวาง แล้วก็เอาแรปปิด เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปในขนมปัง หันก่อ แล้วก็ใส่หม้อนึ่ง นึ่งเลยเจ้า ประมาณสักเกิ่งชั่วโมง อันนี้เกิ่งชั่วโมงผ่านไป สมศรีจะเอาขนมปังออกมาแล้วนะเจ้า ผ่อมันจะเป๋นจาใดเนาะ ว่ามันจะเป๋นเส้นไรเนาะ ขนมปังนึ่ง เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน ขนมปังนึ่งครั้งแรกนะตี้สมศรีทำอะ สมศรีก็เอาใจ๋คนตี้มีเตาอบเนาะ นี่แหละเจ้า เดี๋ยวมาผ่อกั๋นเนาะ ว่ามันจะเป๋นจาใด ขนมปัง สมศรีใส่ลูกเกดลงไปนะคะ มาดูเนื้อมัน โอ้ ได้อยู่นะ สมศรีไม่ได้ทำให้มันสวยนะ ได้อยู่เจ้า อันนี้สำหรับคนตี้ไม่มีเตาอบเนาะ เห็นไหม เนื้อขนมปัง สวยนะคะ อร่อย ลูกเกดมันอยู่ไหน <laughs> ข้างนอกนี่มันแข็งๆ หน่อย เนื้อมันฟู อันนี้ทำหื้อผ่อนะเจ้า ทำหื้อคน อะหยัง คนตี้มีเตาอบผ่อว่าขนมปังมันนึ่งได้ อร่อย อร่อย ไม่เคยทำขนมปังนึ่งสักที วันนี้ทำขนมปังนึ่งให้แล้วนะ ตรงเนี้ยมันจะเป๋นแห้งๆ สมศรีก็เลยเอาออก หันไหม หันไหม ขนมปังนึ่ง สรุปมันก็อร่อยนะคะ สมศรีใส่ลูกเกดเพราะหยัง ใส่ให้ทุกคนดู แต่สมศรีไม่ชอบกิน สมศรีก็จะเอาออกทิ้งนะคะ สมศรีไม่ชอบกิน เฮาจะใส่ลูกเกดหรือใส่หยังก็ได้ข้างในอะ หันไหม ขนมปังเนี่ย เนี่ยนุ่มๆ ลองดูนะคะ ขนมปังนึ่ง <laughs> ลองดูเจ้า เนื้อฟู อร่อยอยู่ ใจ๊ไม้ข้างแรก หน้ามันมืดๆ นะ ต้องตั้งกล้องให้ใหม่ มันได้ตั้งขา โฟกัสตี้เนื้อขนมปังแล้วจะไปโฟกัสตรงนี้ <laughs> ขนมปังเนี่ยมันฟูดีอะ ได้อยู่นะ แล้วเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ